สวัสดีครับผมนายศิวพลเชวชลินนะครับรหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกหนึ่งสองศูนย์สามสอง นะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราทำชิ้นงานที่มีชื่อว่าเฟรมจักรยานกันนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับทำการสเก็ต ทรี ดี นะครับชิ้นงาน ตามแบบในหนังสือนะครับ ขออนุญาตพอสนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะเสียเวลาตรงส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นรูปสำเร็จเลยแล้วกันครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ส่วนแรกจะรูปร่างแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้เลย อ่า ต่อไปเราจะทำการสเก็ตต่อนะครับ
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สามของรายการครับผมช่วงร่วมมือร่วมใจนั่นเองครับ
สเก็ตต่อ เมื่อกี้เราสเก็ตที่แกน
ใช่ค่ะช่วงนี้นะคะคุณฝนนะคะก็จะพาเราไปติดตามภารกิจของ
x y นะครับต่อไปเราจะสเก็ตที่แกน
เจ้าหน้าที่
y z นะครับ
วันนี้เราจะไป วิ่งบนถนนหน่อยนะ
สเก็ตช่อง
อ่า
เออดูว่าเขาทำงานกันอย่างไรบ้างนะคะเจ้าหน้าที่กลุ่มนี้นะคะ
ใส่ล้อจักรยานนั่นเอง
ครับ
ที่ต้องบอกว่าคอยดูแลเรา
ก็กำหนดขนาดนะครับ
ครับ
ในช่วงเราขับรถกลางค่ำกลางคืน
ตรงนี้
ครับ
รถเสียรถพัง
ครับ
ในส่วนของมอเตอร์เวย์หรือว่าถนนวงแหวน
ร้อยสิบ นะครับ
ครับผม
ค่ะ
โอ้ผิดห้าสิบห้า
ไม่ว่าจะเป็นทางหลวงสายใดๆแล้วแต่นะครับผู้ที่ใช้ก็ต้อง
นะครับ หนึ่งสองฝั่ง
ทางหลวงนี้ก็ถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดปัญหาใดๆแล้วแต่เกี่ยวกับรถหรือว่าท่านนะฮะก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ทางหลวงที่เราจะพาไปในช่วงร่วมมือร่วมใจนี้ได้นะครับผม
ใช่ค่ะ
ทำทั้งบนทั้งล่างนะครับ
เขาคอยสอดส่องดูแลให้เราอยู่แล้ว
ตรงนี้ด้วย
ครับผม
ว่าคุณเกิดอะไรหรือเปล่ามาจอดรถอยู่เฉยๆรถคุณเป็นอะไรแบตหมดหม้อน้ำพังไหล
ครับ ถูกต้องสิ่งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดว่าคุณแอนเนี่ยประสบปัญหาก็สามารถหาวิได้นะฮะที่จะประสานงานเจ้าหน้าที่ตำรวจทางเจ้าหน้าที่ทางหลวงได้ช่วงนี้ครับท่านผู้ชมครับช่วงร่วมมือร่วมใจเชิญชมครับ
ค่ะ โอ้รถทั่วไป ค่ะ
โอเคนะครับ ได้รูปร่างแบบนี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขอทำการเซฟแป๊บหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาทำการสร้าง plane นะครับ เพื่อทำเป็นที่ใส่ล้อนะครับ
สวัสดีค่ะ รถเสียค่ะ
ก็ไปที่ insert นะครับ reference geometry นะครับเลือก plane นะครับ
ยางรั่วค่ะที่ยางแตกนะคะ ตอนนี้อยู่บนถนนแยกรังสิตนครนายกอะค่ะป้ายก็เขียนไว้อย่างนั้นค่ะ
จากนั้นเนี่ยจุดอ้างอิงให้เลือกสามจุดนี้นะครับ ก็จะได้ plane ขึ้นมาหนึ่ง plane
เขาบอกว่าข้ามจากรังสิตนครนายกที่ซ้ายค่ะจะจอดอยู่ตรงป้ายสีเขียวนะคะ
จากนั้นก็ทำการสเก็ตนะครับ
อ๋อห้านาทีใช่ไหมคะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ แค่สิบห้านาทีคุณผู้ชมรอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวให้พี่เขามาช่วยผลก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปถ่ายรายการกันต่อไปว่าภารกิจนะคะของ
ตรงนี้ยี่สิบ แปด นะครับ
ฉันเป็นยังไงค่ะ
เสร็จแล้วออกไปข้างละ ยี่สิบแปดจุดห้า นะครับ
มาแล้วรถมาแล้วรถมา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่รถยางแบนน่ะช่วยหน่อยสิเพราะเดี๋ยวจะไปทำงานต่ออะค่ะค่ะพี่ช่วยได้ไหมรถยางแบนค่ะต้องทำยังไงบ้างคะ
เอาเอ่อแม่แรงขึ้นมาแล้วครับแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนการเปลี่ยนล้อ
อ๋อแค่เอาแม่แรงแล้วก็เปลี่ยนล้อแต่ว่าเรามีรถอะไรในรถพี่ก็สามารถช่วยเหลือได้เลย
ห้าสิบเจ็ดนะครับระยะตรงนี้ก็
ค่ะได้
ทำการ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สเก็ต วงรีขึ้นมาหนึ่ง สเก็ตวงกลมหนึ่งวงนะครับ ด้วยคำสั่ง three point arc
นี่คือตอนนี้พี่กำลังทำอะไรอยู่คะ
ว่ามีรถเอ่อเสีย
อ่า เราจะได้รูปร่าง
ค่ะ
ว
ตามนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ต่อไปก็ลากเส้น
ยี่ห้อรถอะไร
ตรงนี้
ค่ะเปลี่ยนยางรถเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมเพียงเวลาแค่อึดใจเดียวจริงๆนะคะเหล่าพวกพี่ๆเขาค่ะก็มาถึงเร็วมากนะคะต้องขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตัดผ่านตรงนี้นะครับ
ได้ข่าวว่าบริการฟรีเลยนะคะน้ำใจบริการฟรีนะคะก็คือไม่ต้องให้ค่าทดแทนแต่อย่างใดนะคะให้แค่จบก็พอค่ะ
ในส่วนของทางหลวงพิเศษหรือมอเตอร์เวย์เนี่ย จะมีภารกิจก็คือจะมีหน่วยบริการประชาชนนะครับซึ่งจะ
ผมขอตรงนี้เลยออกมา
ให้ความช่วยเหลือประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงภารกิจหลักอันแรกก็คือ
ห้าเซนแล้วกัน สิบห้าแล้วกันนะครับ
จะให้ความช่วยเหลือ
เพื่อความงาม
รถ ท่านผู้ใช้ทางที่ประสบ
อ่า ก็
ในกรณีต่างๆไม่ว่าจะระบบเครื่องยนต์ระบบน้ำมันระบบเครื่องยนต์อะไรต่างๆเนี่ยจะมีหน่วยปฏิบัติการเนี่ยให้ความช่วยเหลือท่านผู้ใช้ทางอยู่ตลอดเวลา
ทำเหมือนกันกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอเค
อีกภารกิจหนึ่งก็คือเราจะประสานงานร่วมกับตำรวจตำรวจทางหลวง
เสร็จแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ
ในการระแวดระวังป้องกันทรัพย์สินของทางราชการนะครับ
เราก็จะทำแบบเดียวกันกับข้างล่างนะครับในการสร้างขึ้นมาอีกเพลนหนึ่ง
ที่ที่ แต่ก่อนนี้มีการโจรกรรมกันเป็นอย่างอย่างมากไม่ว่าจะป้ายป้ายจราจรก็ดี หม้อแปลงไฟฟ้าก็ดีที่ซึ่งเป็นเป็นเป้าหมายของพวกโจรกรรมในการในในการที่จะลักขโมยไป
เพลนนะครับ
นี่แหละค่ะคุณแดงคุณอีฟค่ะคือหน้าที่หลักๆนะคะของหน่วยปฏิบัติการความปลอดภัยทางหลวงพิเศษนั่นเองค่ะเชื่อได้ว่าพวกพี่ๆเขาเหล่านี้นะคะตั้งใจทำงานกันตลอด
ทีนี้เลือกตรงนี้นะครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันอย่างแน่นอนนะคะใครที่พบเห็นโจรผู้ร้ายหรือพบเห็นว่าเอ๊ะคนนี้นะคะมีท่าทางต้องสงสัยที่จะขโมยทรัพย์สินของทางราชการนะคะสามารถที่จะโทรไปบอกไปแจ้งได้
นะครับผมบนทางหลวงก็ติดต่อเจ้าหน้าที่
อ่า ก็เลือกที่
ดังกล่าวได้
เพลนเดิมนะครับเพลนเดิมที่เราสร้างไว้เมื่อกี้
ใช่ค่ะและอย่างที่บอกว่าพี่เขาจะคอยติดตามเราอยู่เหมือนกัน
แล้วก็ เลือกระยะห่างนะครับ
ติดตามเราอยู่เหมือนกัน
เจอกันที่ร้านข้าวต้มนะ
ตรง offset distance เนี่ย
ร้านข้าวต้มใช่ไหม
offset distance เป็น สี่สิบนะครับ
ตลอด
ใช่และนี่จะได้ไปทำอีกเยอะเลยนะ
อ่า ครับผม
เห็นการทำงานของพี่แล้วโอ้ย
สี่สิบ parallel นะครับ เลือก parallel
ใจ เสียสละงานในยามค่ำคืน
แต่อย่างน้อยก็เครื่องแบบขาว
เออไม่ใช่แล้วเออคนละเรื่องเอาละค่ะก็นี่เป็นเรื่องราวดีๆของวันนี้นะคะกับรายการแบบนี้นะคะ
สิบ ขอเปลี่ยนทาง อ่ามันก็จะมาอยู่ตรงบริเวณด้านล่างแทนนะครับ
จริงๆคะ
ครับผม
ตามนี้หรือเปล่า
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่อย อยากจะฝากไว้ทุกครั้งตลอดเวลานะครับ คือ
อ๋อไม่ใช่นะไม่ใช่
สิ่งนี้ ควรตั้งอยู่ในความไม่ประมาท
เราทำตรงนี้แทนนะครับนี่
สิ่งนี้สำคัญครับสิ่งของท่านนะครับ และสิ่งหนึ่งก็คือเราควรมีสติอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรแล้วแต่
สามจุดนี้นะครับ Reference Geometry ตามนี้เลยกดตกลงนะครับ
สถานการณ์เป็นอะไรแล้วแต่ สตินั้นจะ
<coughs> ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ทำเหมือนเดิม
รายการราตรีพิทักษ์จะอยู่เป็นเพื่อนท่านคุณตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ
ขอมองมุมนี้แล้วกันนะครับไม่ถนัด อ่าทำเหมือนเดิม
ตั้งแต่เวลา สามนาฬิกาถึง สามนาฬิกาสามสิบนาทีทางเรื่อง
แบบเมื่อกี้เลยนะครับ
นี้ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็พบกับอีฟและแอมเช่นเคยนะคะ
อยู่ไหนวะเนี่ย
ที่จะนำสาระดีๆมาพร้อมๆกับทีมงานแล้วก็ทุกช่วงของรายการนะคะมาให้ผู้ชมได้ติดตามกัน
อ่า จากจุดนี้ลงมายี่สิบแปดนะครับ แล้วก็ออกมายี่สิบแปดจุดห้า
สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วน่าเสียดายจังเลยค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะกับเราสองคนกับรายการราตรีพิทักษ์สำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
แล้วก็ อีกข้างหนึ่งยี่สิบแปดจุดห้านะครับ ก็ทำการใส่ three point arc นะครับ จุดนี้นั่นเอง โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ว่าจากจุดนี้นะครับ มาผ่านจุดนี้ เลยมาข้างล่าง ผมขอ สิบห้า แล้วกันเหมือนเดิม โอ้โห แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อย ต่อไปนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการสร้างรัศมีของการสวีปนะครับ ก็ให้ไปที่คำสั่ง insert นะครับ ก่อนเอ้ย ก่อนอื่นเลยนะครับ กดชิปค้างนะครับ เลือกที่เส้นนี้ก็จุดนี้นะครับ ก็ไปที่คำสั่ง reference geometry นะครับ เหมือนเดิม สร้าง plane ขึ้นมานะ plane อ๋อ ผมขอออกจากการสเก็ตก่อน อืม เลือกสองจุดนี้นะครับ insert reference geometry เลือก plane นะครับ plane อ่า ก็จะได้ plane ที่ด้านบนแบบนี้นะครับ กดตกลง แล้วก็สร้างรัศมีนะครับ ซึ่งรัศมีตรงนี้เนี่ย เขาบอกว่า diameter สิบแปดนะครับ สิบแปด โอเค ต่อไปนะครับ ก็เป็นรายการสเก็ตปึ๊บนะครับ เป็นเส้นนี้นะครับ โอเคครับ สร้าง plane นะครับ สร้าง plane
จังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นจังหวัดชายแดนภาคเหนือ
เอาใหม่เอาใหม่
ซึ่งมีพื้นที่ติดต่อกับสาธารณรัฐสังคมนิยมแห่งสหภาพพม่า ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ทั้งทรัพยากรดิน
อ่า
น้ำ ป่าไม้ แต่ต้องเผชิญกับการบุกรุกทำลายป่า ทำไร่เลื่อนลอย และปัญหายาเสพติด
ตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ย
ซึ่งส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ
diameter
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ยี่สิบ หกนะครับยี่สิบหก
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจึงพระราชทานโครงการพัฒนาตามพระราชดำริ
ซึ่งเราจะทำแบบนี้ไปรอบๆนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมขอพอสและลัดคิว
จังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อให้เป็นศูนย์กลางเรียนรู้การทำเกษตร
แล้วเสร็จแล้วจะกลับมาทำให้ดูต่ออีกทีนึง
แล้วคุณจะเชื่อ
โอเคครับ
อะไรอะไรก็แข่งได้
<coughs> หลังจากที่เราใส่เพนแล้วก็วงกลมทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยเยอะแยะไปหมด เราก็จะทำการ ทำให้มันออกมาเป็นรูปร่างของโครงนะครับ ด้วยก่อนอื่นก็จุดนี้ก่อนเลยนะครับ นี้เลย extrude ก่อนนะครับ extrude อ่า เป็น mid plane นะครับ extrude mid plane ตรงนี้เนี่ย สามสิบสอง มิลลิเมตรนะครับ ออกมาเท่าไหร่ก็ไม่ได้บอกนะครับ สามสิบ แล้วกันนะครับ สมมติว่า สามสิบ จะได้ประมาณไหน
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
เอาอีกแล้วกัน
สามารถรับชมได้ทุกวัย
หกสิบ โอเค ตรงนี้ผมให้เป็น หกสิบ นะครับ เสร็จแล้วต่อไป ที่จุดนี้นะครับ ใช้ sweep นะครับ sweep path ก็เลือกเส้นนี้นะครับ เลือกเส้นนี้ อ่า นี่เลย ได้ตามที่ตกลงนะครับ โอ้ เอาใหม่ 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 ผิด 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 เรา sweep แบบ thin feature นะครับ thin feature โดยที่รัศมี thin เนี่ย หนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ
สนับสนุนรายการโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดทิพย์นิวแอดวานสหกรณ์ออมทรัพย์สกอฟัสสถาน
อ่า จะได้แบบนี้นะครับ
มหาวิทยาลัย
ต่อไปก็ sweep ต่อที่จุดนี้
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
กับจุดนี้นะครับ thin feature เหมือนเดิมนะครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการรอมฎอนไลฟ์ปีที่ สิบสอง กับผมอารุณเคียนนท์ครับ
แล้วก็
รายการรอมฎอนไลฟ์เป็นรายการที่จะมีสาระและประโยชน์ของท่านผู้ชม
ลุยต่อเลยเรื่อยๆ ตรงนี้นะครับ
ในระหว่างละหมาดซุฮ์จนกระทั่งถึงวันสุดท้าย
Profile and Path ตรงนี้
ท่านผู้ชมครับดู รอมฎอนกำลังจะจากพวกเราไปอีกสองสามวันนี้แล้วนะครับ
path นี้นะครับ
สิ่งหนึ่งเป็นบทบัญญัติที่ศาสนากำหนดให้เรากระทำนั่นก็คือการจ่ายซะกาตฟิตเราะห์แก่บุคคลที่ศาสนากำหนด
ใหม่เอาใหม่นะครับขอใหม่ขอใหม่
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมคงไม่ละเลยการจ่ายซะกาตฟิตเราะห์ในครั้งนี้นะครับ พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการครับ
path เป็นตรงนี้นะครับ Thin Feature เหมือนเดิม
ที่นี่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต เราให้คุณเรียนรู้จริง เราให้คุณทดลอง
นะฮะ เอาใหม่ เอาใหม่
เราให้คุณคิดสร้างสรรค์
นี่ delete ก่อน
เราให้คุณตามความฝัน
อืม
และให้คุณเรียนรู้สิ่งใหม่เพื่ออนาคต
เอาใหม่วงนี้นะวงกลมนี้วงกลมนี้ วงกลมนี้อะไร
มาค้นพบตัวตนของคุณสู่ความสำเร็จที่
อ่า วงกลมนี้นะครับ <coughs> วงกลมนี้ sweep
มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต
path ก็เป็นเส้นนี้นะครับ
บริการทางการเงินต่อดอกเบี้ยและสวัสดิการสังคม ด้วยระบบที่มีคุณภาพและมาตรฐาน มั่นใจเมื่อใช้บริการ สหกรณ์ออมทรัพย์สุกรฟ้าอิสลามจำกัด ระดมทุนหนุนธุรกิจนำชีวิตพ้นจากทุกข์
ไม่ได้เหรอ
ร่วมพัฒนาและยกระดับบริการความ
งั้นเอาใหม่นะครับเอาใหม่
พร้อมกับห้างหุ้นส่วนจำกัด
วงกลมวงนี้นี่เท่าไหร่เอ่ย
ความประทับใจต้องมาก่อน ช่วงมุสลิมบางกอก สนับสนุนโดย กองการท่องเที่ยว สำนักวัฒนธรรม กีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานคร
อยู่ภายในกรุงเทพมหานครแห่งนี้นะครับ
โอเค
ส่วนบรรยากาศภายในจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ
เมื่อกี้ผมทำการแก้ขนาดตรงนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ใส่ผิด แล้วก็พาธของมันเนี่ยก็เป็นเส้นนี้นะครับ เส้นนี้เป็นพาธ
และตอนนี้นะครับผมอยู่ภายในอาคารนะครับที่สำหรับเรียก สามสิบ คนโดยผู้ว่าราชการกรุงเทพนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมต้องขอตัวไปลงทะเบียนก่อนนะครับ นี่มาจากที่มัสยิดนะครับ
โอเค ได้โครงนี้แล้วนะครับ
ในเรื่อง นะครับ ที่
ก็
แนว
ต่อไป
อยู่บนสูงนะ
ก็เป็นพาธนี้
ครับผมแล้วปกตินี่ก็คือมาเลี้ยงกันทุกปีของกทมไหมครับ
เอาเส้นหาย เดี๋ยวผมขอดีโวตรงนี้ก่อนดีกว่า
ครับผม ตอนนี้นะครับผมอยู่กับฝ่ายประชาสัมพันธ์ของงานนะครับขอรบกวนท่านช่วยแนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมนิดนึงครับ
นี่นะครับข้อจุดนี้ เส้นนี้
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ผู้ชมที่เคารพครับผมกรณิตมุสตอฟาบัวจันทร์นะครับเป็นหัวหน้าฝ่ายเผยแพร่กองประชาสัมพันธ์กรุงเทพมหานครนะครับซึ่งก็จะทำหน้าที่ในการที่จะได้ดูแลประชาสัมพันธ์และก็ ครับ เฉลิมพระเกียรติที่พระบรมเอกลักษณ์กับทางราชการกรุงเทพมหานครทุกปีตั้งแต่ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งนี้เราจัดขึ้นมาเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
เอ่อเราจัดขึ้นมาเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มาถึงครั้งนี้ก็นับได้ สิบสาม ครั้งแล้ว
อุ้ยหายหมดเลย
ตั้งแต่ครั้งที่กรุงเทพมหานครมีรองผู้ว่าชื่อว่ามุสตาฟาบางงะก็ได้เสด็จเกียรติ
ก็ เสร็จแล้วนะครับ ได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้ อ่า นานเหลือเกิน ต่อไปนะครับ ต่อไปเนี่ยเราจะทำที่ยึดล้อนะครับ ที่ยึดล้อจักรยาน ก็ เดี๋ยว ค่อนข้างนานนะครับ เดี๋ยวก็จะสเก็ตให้เสร็จแล้วก็จะโชว์ให้ดูอีกทีหนึ่งเลยแล้ว ครับ ก็สเก็ตเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้รูปร่างแบบนี้นะครับ ก็ต่อไปเนี่ยผมจะทำการ extrude นะครับ extrude ชิ้นงานนะครับ extrude ตรงนี้
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ
อ่าแบบนี้นะ extrude ออกมา
และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพและมีความมั่นคง
เป็น mid plane นะ mid plane
มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน
ยี่สิบนะครับ
หนึ่งพันรูป
เลือกยี่สิบ
ณมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
ตรงนี้
ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ตกลงนะครับตกลง ก็จะได้ที่จับล้อจักรยานขึ้นมาแบบนี้นะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้รายการของเรามาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปฟังปาฐกถาธรรมจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมวลี
ก็ ต่อไปเราจะ copy นะครับ copy คำสั่ง
อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเจ้าคณะภาคสอง
mirror นะครับ
และกรรมการมหาเถรสมาคมครับ
feature to mirror เลือกชิ้นงานนี้นะครับ
ซึ่งท่านได้ไปปาฐกถาเฉลิมพระเกียรติเป็นกรณีพิเศษที่มณฑล
ส่วน plane เนี่ยเป็น นี่เป็น เป็น front plane นะครับ
พิธีท้องสนามหลวงในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่ผ่านมาครับเป็นการปาฐกถาธรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารครับซึ่งถือว่าเป็นภารกิจหนึ่งที่นิมนต์ท่านเจ้าคุณพระพรหมดิตได้ไปปาฐกถาให้กับพุทธศาสนิกชนได้รับฟังกันครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรขอเชิญท่านผู้ชมติดตามชมเลยครับ
ชิ้นงานเราก็จะไป ฝั่งหนึ่งแบบนี้นะครับ เท่านี้นะครับ ผมว่ามันยังเล็กไปเอาใหม่แล้วกัน extrude ใหม่นะครับ extrude
ถ้าเราได้ทราบ เขาเรียกว่าพระราชดำริของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช
ยี่สิบห้าแล้วกัน
ในเรื่องนี้เนี่ยทรงหมายถึงอะไร เราจะยิ่งประทับใจ
ให้มันคลุมเหล็กตรงนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ตกลง
ในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
โอเค
อาตมาได้รับ
แล้วก็ใช้คำสั่ง mirror นะครับ
อาราธนาไปบรรยายธรรม
mirror
บรรยายธรรมในพื้นที่
ก็จะไปปรากฏที่ด้านหนึ่งอย่างนี้นะครับ
เขาเรียกว่าพื้นที่
เสร็จแล้วนะครับ โครงจักรยานขอบคุณมากครับ
ในพวกชนพระองค์ เก้าศูนย์สี่